สบายดีสบายดี พี พี เอฟ ซี ทางฝั่งลาวและฝั่งไทยนำเด้อเนาะนี่น้องปาน
สบายดี
มือนี้กะได้พาน้องปานดาวน้องลี่และแม่น้องปานเนาะก่อนสิกลับลองซานกะ
อ่าเป็นบรรยากาศที่ดีที่สุดเลยทุกคน ตะเวนกับคอยคำยามแล้วคนเบิ่งท้องฟ้ากัน
ก่อนอื่นมืดกะพามาเลาะ นี่เลยตลาดนัดหรือว่าแคมของนั่นเองเนาะทุกคนตลาดนัดทางฝั่งลาว
แคมของ
ก็คือเป็นจุดหนึ่งที่หลายๆคนบ่ว่าจะอยู่ต่างแข่งหรือว่าอยู่ในตัวนครหลวงเวียงจันทน์ที่
นิยม
เพิ่นนิยมมาที่สุดเลยทุกคน
เดี๋ยวอยู่ทางประเทศลาวอันนี้มาเหมือนเกือบว่าทุกภาคจะมาอยู่นี้เลย
แม่น
ถ้ามาเวียงแล้วต้องได้มานี่
เพราะว่ามัน แม่นผู้ใดมา
แม่น
สินะ
เวียงจันทน์นี่ยากมาเห็น
เครื่องกับโบได้แบบว่าถึกใด
จุดแรก ก็แพงอยู่
มันมันก็แพงอยู่
ช่วงนี้มันก็เอออิงตามเศรษฐกิจเลยเนาะทุกคนเมื่อนี้ก็เลยว่า
นี่เพิ่นก็ไปตั้งโอ้
พาน้องลี่น้องปานดา
บ่อนนั้นว่าบ่อนเฮาไปขี่ม้า
วมาเนาะทุกคนแล้วก็แม่น้องปานมาแล้วก็สิพาน้องลี่ไปพูนไปเลาะขี่มาแล้วก็สิพาไปน้องลี่ไปเบิ้งฝั่งไทยบ่อนไกลๆอีกเนาะเพราะว่า
แม่น
ไปลักเบิ้งผู้บ่าวไทยกัน
น้องลี่ยังบ่เคยไป
ที่ได้ไปจอบเบิ่งผู้บ่าวไทยตอนนี้แหละ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวสิ
เออ
เดี๋ยวสิเอิญหาเด้อ <laughs> ตอบเลยเด้อ
มื้อหน้ามานัดเจอกันอยู่นี่เด้อ เอฟ ซี ผู้ใดอยู่ใกล้ๆนี่นะ
แล้วมาอยู่งอยอะเนาะ
มานัดเจอกันเออ
บ่ฮู้ว่า
มันเห็นเท่ๆใด
อยู่ตำบลอีหยังก็เห็นเอิ้นใส่กันก็น่าจะได้ยิน
อืม
ไปเจออยู่มองวัดอันมองอันขี่เหือไปแห้งไกลแต่นี่ไปหาหนึ่งอะน้อย
บ่รถอยู่นี่ตอนอันน้ำมันลงตอนเฮามาตะกี้หั่นน่ะกะคือซ้ำน้ำสารเนี่ยเนาะ
อยู่ใส่
เออแต่ว่าอยู่บนทางไกลกว่านี้อยู่นี่ไปสะพานทางเหือหนึ่งน่ะ
จังได้ลูกปาน
อืม
ลูกปานดีใจแหงทุกคน
เอิ้นลมกันก็ยังได้ก็คือตอนนี้ประมาณห้าโมงเนาะทุกคนตลาดนัดเพิ่นกำลังกำลังเริ่มเปิดเนาะ
พักเนาะ เดี๋ยวนี้ตลาดนัดเพิ่นเริ่มเปิดแล
เดี๋ยวถ้าอีก้จักหน่อยละสิพาทุกคนไปเลาะเด้อตอนนี้เพิ่นกำลังจัด
ว
ตอนนี้เพื่อนกำลังแบบเออ
เครื่องจัดของ
เดี๋ยวนี้
เกี่ยมเครื่อง
แม่นเนาะตะเวนกะกำลังจะตกนี่ กำลังบรรยากาศดีเดี๋ยวสิพาน้องลี่ลงไปเลาะพาน้องลี่ไปขี่ม้าก่อนไป
พักขนาดทุกคน อัน มาเบิ่งเถอะบ้านใหญ่เมืองใหญ่นี่โอ้เจริญแฮ
ดีใจว่าน้องปานดาว
ง
ครั้งแรกว่ามานี่นะ
ครั้งแรกครั้งแรกโอ้
แม่นว่ะครั้งแรกว่ะพากันไปเลาะขี่ม้ามาแล้วเนาะทุกคนก็เลยว่าพากันขึ้นมา เลาะตลาดนัดเนาะฮะ
ในม่อนอันนี้ ใน
ตลาดนัด
พากันมาเลาะตลาดนัดเนาะบัดนี้เนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงปลายเลยเนาะ เห็นอะไรก็เป็นตาซื้อมาทุกคนเนาะเสือ
อันใดก็งามเนาะก็จะอยากได้แท้วะ เอาบัง
อะไรก็เซ็กซี่เบิดเบิ่งหุ่นละ <laughs> เบิ่งหุ่นตัวเองนะ
เดี๋ยวจะสุดไปเป็นลุงบ่
งาม
เอาอย่างลูก
ทรงขาสั้นเงิน
อันเดียวสามสิบเก้าพันท่านก็มีก็อันนี้เนี่ย
ก็งามอยู่แต่มันเฮาบ่ได้ขี่รถใหญ่แล้วมันอันนั้น
อืม
ขี่รถจักรก็คือเก่า
มีแต่นุ่งใส่เหือนอยู่เหือน มีเสื้อคืนคืนใหญ่
เบิ่งทรงขายาว
คนก็เริ่มไล่ในช่วงนี้ทุกคนเพราะว่าเขาจะไปเลาะอยู่ทางลุ่มไปเลาะออกกำลังกายมาเมื่อแล้วก็ มาเลาะอันนั้น เออเห็นคนนุ่งไรเราก็คักละ
นุ่งอยู่เหือน
เป็นจุดเด่นของนครหลวงเวียงจันทน์ใครมาก็ต้องได้มาเลาะเลยทุกคน
กูว่าสิเอาหยังทำมาเลาะเบิ่งก่อน
ฮู้ หากว่ามี
โอ้อยู่นั่น ว่าว่าสิเอานะแต่ว่างบพอมันมีน้อยทุกคนก็เลยว่าเลาะเบิ่งอย่างเดียว
โอ้แล้วก็อยากได้อีก
ไปเลาะเบิ่งกันเนาะคัน
เลาะเบิ่งก่อนว่าเดี๋ยวเป็นตาซื้อเดี๋ยวบ่เป็นตาซื้อเนาะ
มามื้อนั้นก็ซื้อหมดหลายเติบละ
เป็นตาซื้อหมดพัน
มือเดียว
เอามาผู้เดียวนี่ ซื้อเครื่องให้ไอ้นี่ มีแต่ของแพงๆเลยตัวละแสนแสนปลาย เครื่องกะสิว่าโตแพงก็คือบ่แพงสิว่าถูกก็คือบ่ถูกเนาะเครื่องๆกลางๆตัวหนึ่ง อ่า ร้อยตัวละร้อยทุกคน
โอ้บ่ได้เบิ่งเครื่องให้อังเปา
พูนไปเบิ่งอยู่บ่อนอันหลายๆพุ่น ช่วงนี้คนกำลังเริ่มมาเนาะเพราะว่าตอนหัวแลงเขาจะจะมาย่างลิ้นอยู่แถวอัน ทางเทิงออกกำลังกายแล้วตอนค่ำมาเพิ่นก็ลงมาเลาะซื้อเครื่องเลาะเบิ่งเครื่องเนาะ
คน คนไล่ทุกมือเลย
หลาย
อืมบ่มีมือเดียวว่าบ่ไล่
แม่น
เอิ้นตัวเอง
อันนี้ตลาดนัดอยู่ทางฝั่งลาวเนาะบ่ฮู้ว่าทางฝั่งไทยสิเป็นจังซี่บ่เนาะ
L ก็ได้เพื่อไว้
กูต้อง L และปานนี้กู ตอนนั้นเบอร์ M
น้องนุ่ง
เอ็กซ์ แอล แล้วบ่ปานนี้ แทกเบิ่งคอ
ตัวนี้ L
เสื้อโตเท่าใด
ตัวนี้ห้าสิบแปด ตัวนี้ห้าห้า งานวาง
แทกใส่คอแม่ ไม่ใช่จ่อยแล้วนะ
ตัวนี้ L
ต้อง L แล้วป่านนี้กูต้องเป็น เอ็กซ์ แอล แล้วเบิ่งเพราะมันบ่แม่นรุ่นใหญ่
น้องนุ่ง L
ได้ปะ
น้องนุ่ง L เนาะถามว่า M แล้วมันผิดโพดอะนะ
เอาซี่นี้วะ
มีเออได้ได้สีนี้น่ะงาม
คือเก้าบ่
หึ
คือเก้าบ่
ตัวนี้มันจะ
ซี่นี้แหละ มันมีแบบแพร
มีแต่อันลายตัวนี้ว่ะ
โดย
น้องรถมักนุ่งเสื้อแบบนี้เนาะมันอยู่ง่ายใหญ่ตกลงเต็งเลงดี ตัวหนึ่งร้อยกว่าบาท
หัวสูง
เอาซ่องกระดุม
อืม
มักซ่องกระดุม
อ๋อมันจึงคอสูง เอื้อ เอื้อตัวนี้ว่ะ
เออตัวนี้สูงกว่าเนาะ คือกันตัวนี้สูงกว่าหน่อยนึง น้องปานเอาอย่างปานยังบ่ได้ยัง
ยังบ่ทันเอาเลย
<laughs> เห็นไหม <laughs> น้องนายเรียกมา เครื่องหลายหลายทุกคนเห็นอันเดียวก็เป็นแต่อยากได้
ลูกยังบ่ทันได้อันเดอร์ซ้ำ
เออบ่มีเงินก็เบ้าเนาะ บ่มีเงินแล้วก็เบ้าเอาหน่อยเดียว
เอาหน่อยหนึ่ง
มาเอาก็ได้
ป่านนี้ได้ยัง
จะไปเครื่อง
จะได้เครื่อง เครื่องยัง
เครื่องนุ่งนี่เหรอ
อันนี้ตัวสิบห้าพันกับบ่อันนี้กับบ่แพงเนาะเนาะตัวนี้นะสิบห้าพันเนาะนี่นะ
ราคาประมาณ
เป็นตะนุ่ง
ตรงอันนี้ก็อยากได้อยู่แต่ว่ามันขาดไว้
เนาะ
อืม
อยากได้สุดแบบนี้
นี่นี่นี่
ดีเด้อ
นี่เครื่องอันนี้น่ะ
โอ้งามงามงาม
โอ้อันนี้ห้านอันนั้นไปเบิ่งห้านตัวนั้นพุ่น
ว้า
มาพี่
ว้าว
<laughs>
ราคาแท้
ไปเบิ่งห้านถือ
ตัวนี้อ้าวราคาหนักนิดนึงนะทุกคน
เมื่อกี้นี่น่ะทรงอันนี้หันอยู่ห้านะท่านทำอิฐหันแสนสิบห้า
บางทีว่าราคาพอฟัง อันนี้เท่าไหร่สัน
เออ
อันเก้าสิบห้า
วะโอ
บาง้ทีมันก็คนละแผก็
อันนี้สามสิบแปดพัน
คนละเพเพวาวคือดี
เออ นี่เด้ นี่เด้
นี่
สุดสิบห้าพันสาวห้าพัน
โอ้ เลือกให้น้องก่อน
เลือกให้ลูก
อ๋อเลือกให้น้องเลือกให้อัน
บีโอนะ
ฮะไปทางพี่เหรอ
นี่นะ
เออมันมัก
สุดเท่าใดบุ
เออ
ต้องแพงก็นิดนึงแหละเท่าใดนี่ เอาไปท่ามเขาเจ้าก่อน
เอาในนี้ซะ
แนวนี้ก็ได้คือห้องเมนอยู่
นี่มันก็ยืดดี
แนวนี้งามคนตีเนาะ
ในไหนนี่วะ
นี่นะโกโกวานี่นะ
บ่ โกโกวาซื้อให้ตอนนั้นหันละ
เออ
เอามันคนละแบบก็
โอ้ยเข้าไปลูก เบิ้งขอเบิ้งเครื่อง
<laughs> สุดเท่าใดนี่ โอ้
ตกแพงไว้คน ก็งาม
มื้อนี้รู้สึกว่าคนหลายปกติผิดปกติแต่ละมื้อมันบ่หลายเฮงปานนี้ก็ น้องลี่ได้ยังละได้สูง
ทรง
น้องปานกับแม่ยังบ่ได้ยัง
ยังบ่ได้หยัง
อยากได้เสื้อชั้นใน เพราะว่าไม่มี
<laughs> เออไปไป ไปไปซื้อตัวสิบสามพันนั้นเอา
เออ เนาะ
<laughs> ซื้อแนวอันเป็นอันเสื้อน้อยเลยให้มันน่ะมันจึงบ่อยู่ยากกูก็ซื้อแนวนั้นแหละ
เออ ก็ก็ก็นุ่งแต่ในนั้นละ
เออเดี๋ยวนี้ก็นุ่งแต่แนวนั้นล่ะ
อันนั้นอันเกาะให้มันเจ็บ
เจ็บอยู่ยากอึดอัด มื้อนี้น้องรถยังบ่ได้หยังเนาะเพราะว่าบ่มีงบ <laughs> มื้อนี้งด เออ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์แจ้ง เกี่ยวกับการชำระค่าเช่าสถานที่ประจำเดือนห้าทับสองพันสอง
เสื้ออันนี้ก็คัก
ยังใคร
ถือว่าได้รับคำสั่งจากทางองค์การ
เด้อเสื้อสีขาว นุ่งแบบ
ก็ได้หลาย
ปกครองส่วนเจ้าหลวงเฮา
เท่ดี
เพื่อให้ทางหน่วยงานจัดสรรป้องกันเฮาเป็นผู้แจ้ง ให้บรรดาชาวค้าชาวขายเขาแต่ละรถแต่ละห้าง
เสื้อเด็กน้อยก็หลายหลายทุกคน เออเสื้อ
เด้เด้เด้
นี่เลือกเบื้องปาน
เท่เว้ยตัวนี้นะ
อืม
ตัวเอาใหญ่มีบ่ตัวสีแดง
มีทรงบ่ ทรงตัวนี้บ่มี
เป็น โอ้ ได้ซื้อตึ้มตี้ มันบ่มีเป็นสุดอันนั้นเนาะ
เป็นสูท
ทุกคนมามื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิเจอแม่ตู้อัน เพิ่นลำหันบ่เนาะปกติเพิ่นจะมา มาลำอยู่หั่น มีหลายๆคน พี พี เอฟ ซี ว่าอันพาไปถ่ายคลิปให้เบิ่งแหน่แต่ว่า มันบ่ค่อยได้มาแคมของขนาดทุกคนแล้วก็บางช่วงเพิ่นก็บ่มา เดี๋ยวพาน้องปานดาวเลาะไปเบิ่งอันเครื่องก่อนเนาะ แล้วก็พาน้องลี่ไปเบิ่งมัน พา
ชุดชั้นในนี่
สุดสันใน เออหานี่ก็แม่นหานั่นก็แม่นหานี่ก็ได้โอ้หานี่สิบสี่พันแล้ววันนี้
แม่นบ่พันนี่วะ
ไปเบิ่งห้าสิบสามพัน <laughs> หลุดพันหนึ่งก็เอาไปติ
อันนี้ฮันเกือบอันนี้ฮันเพิ่นซื้ออยู่นี่ไปขายอยู่ตลาดก็ได้กำไรละ
เออคิวคิว
ขายเสาห้า
อยู่นี่เท่าไดสิมา
ห้าแท้
ส่งเสื้อเด้อเข้ามาเริ่มมังกรเด้อ
นี่เด้หานี่ยังลาย
หึ
สิบห้าพัน
นี่
อันนี้ก็งามเลย
เอออันนี้ก็งามเลยบ่
เออ
ซื้อในนี้เลยบ่
เบิ่งไปเบิ่งทรงอันตัวนั้นคือว่าใหญ่ๆไปเบิ่ง
เออซื้อให้
เออใหญ่แล้วบ่เนาะ
บ่
ได้แล้วสามี
บ่ได้อีพอนะ บ่ได้ รุ่นนั้นมันจึงใหญ่รุ่นอีพอไปซื้อให้หั่น
ได้แล้วนี่นี่ใหญ่แล้วนี่ โอ้สีเหลืองมาแล้วเนาะ
เวลาอันเฮานุ่งเครื่องมันบ่เห็นหอยติ
มันบ่อยู่ยาก แบบนี้ก็ได้ ซื้ออีกคืนนึงเนาะ สีเหลืองมาละ
นี่คืออันนี้เด้
ซื้อคือทรงให้แม่บ้าน
คือโซ
แล้วก็ห้องป้า แต่เสื้ออันนี้เสื้อกะมักเสื้อกะมักนุ่ง ไปเดินหน่อย
สิบห้า
เห็นสมักนุ่งอยู่
แม่เอาไปเท่าไหร่เนาะไปหา
เดี๋ยวมื้อหน้าจึงมาซื้อฝากไปให้
นี่สุดอันนั้นเป็น
ให้เราเอาไปห้าสิบคืนเลย เบิ่งเสื้อกามให้ประตูไป อยู่จัก โอ้โทรศัพท์อยู่มึงมา
ผืนสิบห้าพันกีบ
ว่าจะนั้นอยู่
ไป เราไปหางลมพุ่น เออ หานี่สุดก็งามเด้
ว่าบานห้างเลย หรือว่าสีดำเนาะ
อันบ่คือกัน
บ่บักเป่าสีใหญ่ก็
อันซี่นะคือกัน
บ่สีบ่ของบ่กาสีฟ้า
เออฮันแหละไปคือกันกับห้องบีโอ
เก้า
เออ อันนี้ซี่กลม
ถึงง่าย
คนตอนนี้เลาะซี่มืออะไรเด้อทุกคนเลาะมืดละอยู่อัน พวกเฮาก็พากันไป นั่งกินน้ำน้อยหนึ่ง เอออยู่นี่ตัวหนึ่งแล้วก็ ซื้อเครื่องเล็กๆน้อยๆของอันแม่แล้วก็พ่อแล้วก็ของแม่ป้าของหลานๆเนาะก็คืออย่าไปเจอกันอยู่เหือนเนาะทุกคน ตอนนี้กำลังย่างกลับเด้อของน้องลี่ก็ได้แต่ส่งกับเสื้อชั้นใน
พ่อเครื่องแม่
ครบแล้วเนาะมีแต่สิพากันไปเจอกันอยู่เฮือนพู้นแหละทุกคนตอนนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิกลับจั่งใดน้ำมันสิฮอดเฮือนหรือบ่เนาะเพราะว่าดูลาวค่ะตอนนี้น้ำมันโอ้ขาดแคลนแฮงทุกคน คือแบบปั๊มหันฮ้านใดก็หมดหมดหมดสินะทุกคนก็เลยว่าบ่ได้ใส่น้ำมันมาบ่ฮู้ว่าสิฮอดเฮือนหรือบ่เนาะโอเคค่ะ ทุกคนจะไปเจอกันอยู่เฮือนเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าเครื่องอยู่ตลาดนัดที่ลาวหันแพงหลายบ่ช่วงนี้ เดี๋ยวไปเจอกันนะคะเกือบ
ฮอดเหนือละ
เกือบบ่ฮอดเฮือน เพราะว่าน้ำมันนั้นลดหมดเนาะลาอยู่ประเทศลาวอยู่ทั่วนครหลวงนี่นะก็คือสามโมงละแต่ละปั๊มหันน่ะปิดหมดว่าน้ำมันหมดเนาะก็คือตอนสวยหันเขาจะไปจ้อกันใส่เอาแท้เอาว่าก็เลยว่า มาแต่แคมทางหันบ่เห็นปั๊มตัวใดเปิดรถกาน้ำมันหมด
อืม
แล้วพอดีขี่มาหน่อยนึงละเห็นอันเขาเจ้าไปซื้อสต็อกไว้นะเนาะ
แม่น
ใส่อันนั้นมาให้เป็นแก้วน้อยๆสาตุกน้ำดื่มหัวเสือนะทุกคน ตุกอันเฮากิน
ขนาดกลาง
ประมาณร้อยปลายลิตรมิลลิลิตรเนาะ
อันห้าห้าร้อยมิลลิลิตร
บ่ฮอดห้าร้อย
แม่นบ่
ประมาณสามร้อยนี่แหละ ประมาณนี่แหละทุกคน อันขายสาวพันกีบ ประมาณร้อยบาท แม่นปะห้าสิบ
อืม ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท แพงแพง ลิตรหนึ่งเขาเจ้าขายหั้นนะเกือบ
เอาคิด
เกือบลิตรละร้อยเขาเอาไปขายหั้นนะ
ห้าลิตรเขาขายเท่าไหร่สองแสน
สองแสน
สองแสนห้าลิตรเท่ากับสองแสนกีบ
อัน
สองแสนกีบก็ถือว่าห้าร้อยบาท
สี่ห้ามื้อมานี้โหดหายทุกคนอยู่นครหลวงเวียงจันทน์บ่มีน้ำมันขายบ่ฮู้ว่าน้ำมันหมดหรือว่าเนื่องจากเศรษฐกิจแบบนี้เขาเจ้าบ่สามารถนำเข้าได้บ่
แม่น
ก็พากันไปเลาะแคมป์คลองมาแล้วเนาะน้องลี่ก็อาบน้ำน้องปานอาบแล้วละอย่างแต่
ยังแต่แม่น้องปานบ่ได้อาบนะทุกคน
น้องรถ อันน้องปานซื้อเครื่องอีหยังแด่เครื่องที่เราซื้อได้
เด้ เด้ชุด
<laughs> ชุดน้องปานว่านี่เออเดี๋ยวของแม่
เออชุดน้องปาน
บ่ได้บ่ยอมเนาะทุกคน
เอาจนได้
เอาจนได้ชุดนี้เท่าใดก็
อันแปดสิบห้าเพิ่นเว้าเก้าสิบเก้าสิบห้าแต่แม่น้องปานต่อเต็มที่ได้
เก้า แปดสิบห้ากับสองร้อยแพงสองร้อยปลาย
อันต่อเต็มที่เลยพอดีได้
ห้องเพื่อแดง
แปดสิบห้าพันกีบแปดสิบห้าอัน
เอาส่งไปตู้บ่พึ่งมึงดู
อืม
ยืดดูหน่อย
นี่เนาะก็คือเบิ่ง
ยืด
เออ
อันนี้ทรงลูกเด้อลูกสินุ่งให้เบิ่ง
นี่ อันนี้ซื้อไปให้
เออเออเออเอาไว้ให้อันนู้นให้เอฟซีเบิ่งคลิปหน้า
เอาเมื่อเอาไปนุ่งให้เอฟซี อยู่เหือนเบิ่งเอาไปนุ่ง
เออ
อยากอวด
พ่อกับแม่ตู้พ่อตู้เลย
อยากอวดอะแท้ว่า
นี่เนาะก็คือเครื่องซื้อไปตอนแม่เอาไปสะพายพ่อกับแม่นี่เอาไปเพราะ
ทรงนี้พอดี
เอาไปให้เพิ่นนุ่งแล้ว
ว่า
ว่าแท้ว่าดีทรงอีโพดิ
ถ่ายคลิปเพิ่นเบิ่ง
อืม
จัก
ทรง
เอามาเบิ่งน้องปาน
อันนี้ทรง เป็นของแม่กับแม่ป้าเนาะแม่แม่เพิ่นมีอันมีสองเอ้ยน้องเนาะแม่น้องปานก็คือ
อ๋อ
ส่งสองผืนคือกันอีก
คือกัน ฮู้สินุ่งได้บ่
แต่บ่ฮู้ว่าเอา
ส่ง
เอามาเอา
ไปแล้วสินุ่งได้หรือ
อีพอบ่เห็น
เออส่งอีพอคือบ่เห็นเอามาเบิ่งดู
บ่
เออนี่ตัวนั้นแหละ
เอามาเบิ่งมาเลย
สองอันนี้นะ
เอาอันนี้ของผู้เด้อเด้
เออ
นี่เด้อเสือลูกนะลูก
อัน
อันนี้ก็คือ
ห่วง
เนี่ยลูกห่วงอีก
ทรงคุณพ่อ
ห่วงห่วง
อันนี้ส่งพอน้องลี่ซื้ออันนี้นะตัวหนึ่ง
อ่า
สาวพัน
สาว สาวห้า
หาตัวหนึ่งสาตัวหนึ่งอันห้าสิบบาททุกคน
อืม
อ่า
ก็ถือว่าก็บ่แพงปานใด
อันนี้ก็ สาวห้าพันก็คือว่าร้อย
เฮ้ย
อันนี้ก็บ่ฮอดห้าสิบ
ปลายเออ หกประมาณห้าอัน
เดี๋ยวนี้อันเงินบาทขึ้น
ห้าสิบปลายห้าสิบปลายน้อยนึง
เออ ห้าสิบสาม
ประมาณนั้นแหละ
บาท
แล้วก็มีมีอย่าง
จะเริ่มตรงพอดี
มีนี่ได้อันนี้เนาะ
เออ
ได้อย่างเนาะ ได้เสื้อไปต้อนหลานกับลูกต้อนอังเปาด้วยเนาะ
ห้องอัน ไอเดี๋ยวห้องอังเปา
อังเปาวะ
ก่อนเอาวัสลีนทาปากนะสลีเด้ออยู่หัน
จ้ะตัวนี้บ่
อันนี้ห้องบีโอนี่
นี่อันมันมัน
แม่น
อันนี้ห้องบีโอนะ
ตัวนี้เบอร์
ไม่เอา
เบอร์เก้า
น้อย
เอาวัสลีนทาเท้านะ
เบอร์เก้านี่ไปตอนบีโอ เนาะ
เอออันนี้ห้องอังเปาเบอร์สิบนี่นะ
แม่นเบอร์สิบเนี่ยไปให้อังเปา ไปแล้วจะไปลองเบอร์ อันนี้ก็เอาไปนี่แหละเนาะ
เบอร์ด้วยนั้น
เบอร์แปดเดี๋ยวไปให้ลูกอ่ะ
อู้ เสื้อไทยอีกได้นี่ไทยแลนด์แล้วก็มีกาถุงไทยอีก
โอ้ยมีแต่ของไทยล้วนๆนี่
ดิ บ่ฮู้ว่าส่ง
บ่แม่นของ
ชอบ
มาแต่ทางไทยบ่
บ่แม่นของไทย
อันเสื้อนี่แต่
กาไทย
กาไทยกาทุง
แต่เป็นกาไทยเนาะกาธงชาติไทย
เออ
หัวใจลาว
กับเมื่อเท่านี้เครื่องเขาไปซื้อ
อ่ะ อัน สองหัวอันเดียวก็
งามงามงาม
หัวใจลาวไทยเด้
มื้อนี้อันมื้ออื่นน้องป่านกับแม่สิกลับแล้วก็เลยว่าพากัน่ไปเลาะก่อนเนาะทุกคนก็มีแต่ซ้ำนี่แหละทุกคน
แม น กลับบ้าน
ก็ บ่ได้อันนั้นแล้วเนาะ
อุ้ยเออแม่ละเซพออยู่นี่
เด้
แม่น้องปานบ่ได้หยังบ้าบ่ได้ได้ได้สร้อยได้ปลอกแขนโอ้ยงามขนาด
ครบแล้วติ โอ้ เอาอีกอะไรก็ได้
โอ้ย
คิดว่าจะบ่ซื้อ
ชื่อแต่เอาจนได้เนาะมักเนาะ
เออ
แบบว่ามันเริ่มยิ้มยับยิ้มยับนะมักของมีเพชรมีพลอยนิดหนึ่ง
ปานก็ได้อีกได้อันนี้
ของเพอนี่
ของลูก
โอ้
อ่ะให้ซื้อ
แฮง แฮงงานลายซี่กว่าหมู่อีกอันนี้
อันนี้เป็นสีแดงอันนี้เป็นสี
ประมาณนี้แหละ คนบ้านนอกเข้าในเมืองก็สิประมาณนี้แหละทุกคน
เขาบ้านนอกกับปันนี้แหละคนบ้านนอกเขาเนาะมาเห็นอย่างก็โอ้ยงาม
มาเฮ็ดหยังก็อยากได้อยากได้อยากได้แต่ว่าช่วงนี้
แม่มีแต่แนวยาก
มันมีแต่แนวเป็นไปได้อยากได้แท้ใดทุกคนอันใดก็แบบ
แม่นอันใดก็
อยู่บ้านเฮามันบ่มีนะ
แนวว่าดนๆเฮามาเห็นบ้านใหญ่เมืองใหญ่มามาเห็นกรุงเทื่อนึงเนาะเออบ้านมาเห็น บ่อนที่เจริญแปลกหูแปลกตาอันใดก็อยากเห็นอันใดก็อยากได้สิเด้อทุกคนเพราะว่าดนๆเฮามาเทื่อนึงเด้แม่น้องปานนี่บ่ได้มาเวียงจันทน์นี้เป็นได้เป็นปีแล้วเนาะ
ประมาณนี้เด้อทุกคน
เกือบเต็ม
อืม
มื้ออื่นนี้ก็สิได้ไปส่งเอื้อยอยู่คิวรถแต่เช้าๆเนาะทุกคน
แม่นมื้ออื่นแม่น้องปานก็สิได้กลับ
ช่วงนี้ค่ารถเท่าเดิมมา
เก้าสิบ
เก้าสิบพัน
ซ้ำกับใส่น้ำมันรถเมื่อละ
ไปกินไส้เนื้อเอา
ใส่เนี่ยประมาณแสนนึงนี่แหละ
บ่
ส่ำกันราคาส่ำกัน
ส่ำกัน
ซ้ำกันแล้วว่าเดี๋ยวนี้
แม่น
เออ ไปอันนี้ไปมันมีเที่ยวเก้าโมงครึ่งกับเจ็ดโมงครึ่งเจ้าสิเมื่อเที่ยวเจ็ดโมงครึ่งวะ
เมื่อเที่ยวเช้าแล้ว
เก้าโมงครึ่งเอาก็ได้เจ็ดโมงนี้ยานห้างเครื่องมาทันติ
อ้าว เจ้าเมื่อแล้วเจ้ายังสิไปการอยู่
คันว่าเมื่อทันก็ไปกะไปโรงเรียนเด้
ตอนแลงทานตอนแลง
เออทันตอนแรกก็ไปตอนแรกพอดีมี
เออจังซั่น
มีชั่วโมงสอนตอนแรกเด้
จังซั่นก็เมื่อเที่ยวอันเช้า
เมื่อเที่ยวเช้า
ตื่นหกโมงแล้วตื่นนะ
อืม
เตรียมเครื่องไว้แต่กลางคืนนี้เลย
ตื่น บ่ได้มีหยังเด้เอาเครื่องยัดใส่กระเป๋าแล้วก็หมด
อืมโอเคเนาะทุกคน
อืม
คลิปนี้ก็ จบส่ำนี้เนาะไปเที่ยวพาน้องปานดาวไปเลาะแถวอันตลาดแล้วก็ไปขี่ม้าอีหยังหลายๆอย่างเนาะทุกคน
แม่น
ลูก
ก็สามารถไปเบิ่งคลิปนำนำซองน้องลี่น้องแม่แม่น้องปานดาวแล้วก็ซองน้องรถเนาะทุกคนโอ
ลูกอยากไปขี่ม้าอีก
แม่นแม่ส่องแม่น้องปาน
เคค่ะทุกคนจะเจอคลิปหน้าดาว
สแนล
ดาส่องแม่น้องปาน
<laughs> เว้าบ่ถึก
สแน
Channel
ล
โอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
อ่าอย่าลืมไปเบิ่งซ่องแม่น้องปานเด้อที่เอาให้ประตูเป็นตู้นุ่งทรงเด้อ